ต้องใจรักนะ แล้วต้องไม่หวงเครื่อง แล้วใช้วัตถุดิบดีพอแล้ว
อยู่ได้สามสิบปีเลย
อยู่ได้ เมื่อก่อนคนเยอะนะคะ แถวเนี้ย แต่ตอนนี้ลดน้อยลง เพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยจะดี แล้วก็คนย้ายออกไปอยู่ชานเมืองกันเยอะ
ถ้าถามก้อยเนี่ยก้อยว่าทำเร็วมากเลยนะมันมีทั้งหมดกี่เตากี่หม้อคะ
ก็มีประมาณแปดเตา รวมของทอดด้วยเราสิบ
สิบเตาเลยจำได้ไหมว่ามีกับข้าวทั้งหมดกี่อย่างในร้านเนี่ย
ของสิบ สามสิบอย่าง
สวัสดีค่ะ พี่ก้อยกับไอเดียนะคะ พวกเรามาจากช่อง Foodie Girl ค่ะ
ค่ะวันนี้เรามายืนอยู่กันที่ท่าน้ำราชวงศ์นะคะ
แล้วทำไมเราถึงมาที่นี่กันล่ะแม่
แม่คิดว่านะที่นี่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นสตรีทฟู้ดย่านเยาวราชก็ว่าได้นะเพราะว่าคนจีนโพ้นทะเลสมัยก่อนนะไอเดียเวลาเขาจะมาประเทศไทยอ่ะเขาจะมาขึ้นเรือกันที่ท่านี้แล้วก็คนไทยอ่ะที่อยากจะเดินทางออกนอกประเทศอะนะคะเขาก็จะมาลงเรือกันที่ท่านี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแถวนี้มันจะมีของกินค่อนข้างเยอะมากเลยนะนักกินอย่างพวกเราเนี่ยจะไม่มาได้ยังไงไอเดีย
จะพลาดได้ยังไงใช่ไหม
จะพลาดได้ยังไงใช่เดี๋ยวเราจะไปกินร้านไหนกันนะคะตามไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ
แต่ว่าก่อนจะไปนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ก้อยกับไอเดียคนละหนึ่งไลค์ค่ะ
ค่ะอย่าลืมอะไรอีกอย่างนึง
ทักทายกันในคอมเมนต์ได้ค่ะ
ค่ะถ้าทำครบหมดแล้วไปด้วยกันเลยค่ะไปค่ะตอนนี้พี่ก้อยมาอยู่กับเจ้าของร้านแล้วเดี๋ยวทักทายดีกว่านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออเจ๊ชื่ออะไรจ๊ะ
เจ๊ดาวค่ะ
ก้อยค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตเรียกเจ๊ดาว
ได้ค่ะ
นะคะเจ๊ดาวจ๋าร้านชื่อว่าอะไรคะ
ร้านเจ๊ดาวข้าวแกงท่าน้ำ
อ๋อก็เป็นชื่อเจ๊ดาวเลยแล้วเปิดปิดกี่โมงคะ
ใช่ค่ะ เปิด สิบโมงครึ่ง ปิดหนึ่งทุ่ม
อืม ปิดทุ่มหนึ่งเจ๊มีวันหยุดไหมจ๊ะ
ใช่ วันอาทิตย์ค่ะวันนักขัตฤกษ์ใหญ่
หยุด อ๋อวันวันนักขัตฤกษ์วัน อ่าอ่า
ๆที่เป็นวันพ่อวันแม่ตรุษจีนปีใหม่สงกรานต์
อ่า ค่ะร้านเจ๊เนี่ยเท่าที่ก้อยเห็นเนี่ยคือเจ๊ขายข้าวแกงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เจ๊มีอย่างอื่นขายอีกไหมคะ
ก็มีรวมไปก็อาจจะมีก๋วยเตี๋ยวพวกอาหารพิเศษบ้างเป็นบาง
อืม
เป็นบางวันหรือทุกวัน
อ๋อที่ก้อยเห็นติดป้ายไว้เขาเรียกว่าเมนูประจำวัน
ใช่ ใช่นั่นแหละคือเมนูพิเศษ
จะไม่เหมือนกัน แล้วเมนูที่ลูกค้าสั่งเยอะที่สุดนี่คืออะไรคะเจ๊
อ่า แกงลูกชิ้นปลากาย ใส่ฟัก อ่า หมูเค็ม ปลาดุก ปลาดุกผัดเผ็ดนะคะ
ค่ะ
สด แล้วก็เป็นปลาดุกกรอบ
พวกนี้ที่บอกมาเมนูขายดีเนี่ยเจ๊มีทุกวันไหมคะ
มีทุกวันจับฉ่าย พะโล้ แกงส้มเนี่ยขายดี
อ๋อคือยืนพื้นเลยอะไรที่ลูกค้าชอบก็คือทำทุกทำทุกวันเลย
ยืนพื้น ใช่ แกงเนื้อที่นี่จะมีแกงเนื้อทุกวัน
เห็นเขาบอกกันว่าอร่อยใช่ไหมลูกค้าติดเลยเหรอคะ
ค่ะ ที่นี่ทำน้ำพริกแกงเองนะคะ ทุกอย่างทุกขั้นตอน
ค่ะ
ไม่มีซื้อที่ตลาดไม่อย่างนั้น
อ่า อ๋อทำเองมันออร์แกนิกกว่ามันธรรมชาติกว่า
ใช่ ใช่
แล้วเจ๊จำได้ไหมว่ามีกับข้าวทั้งหมดกี่อย่างในร้านเนี่ย
สามสิบอย่างประมาณไม่เกินนะคะ
เจ๊ทำทีเดียวจบเลยหรือว่าทำทั้งวันคะ
ทำไปขายไปนะคะ ที่นี่หมดสั่งทำ
ค่ะ อืมอืม
ไม่มีทำรอให้ลูกค้า มันจะของจะใหม่ๆตลอดเลย
อืมไม่งั้นมันชืดใช่ไหม
ใช่มันจะชื่อ
ค่ะเจ๊ออกแบบครบทุกอย่างเลยประมาณกี่โมง
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
สิบเอ็ดโมงครึ่งคือครบแล้วค่ะ
อ่า
แล้วตอนเที่ยงคนเยอะไหมเจ๊
เยอะค่ะ
เจ๊เตรียมงานตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
แปดโมงครึ่งเข้าร้าน สิบเอ็ดโมงครึ่งกับข้าวจะมีขึ้นครบมีพนักงานประมาณสิบสองคน
สิบสองคน
ใช่ค่ะ
ถ้าถามก้อยเนี่ยก้อยว่าทำเร็วมากเลยนะ มันมีทั้งหมดกี่เตากี่หม้อคะ
เรามีประมาณแปดเตารวมของทอดด้วยเราสิบ
สิบเตาเลยแล้วราคาเจ๊ขายยังไงอะคะ
ของสิบ มันจะมีราคาแพงราคาถูก
อ่า แล้วเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
แล้วก็คิดเริ่มต้นที่สี่สิบจบที่หกสิบบาท
ขายมาเนี่ยกี่ปีแล้วคะเจ๊
ประมาณสามสิบปีได้
สามสิบปีแล้วเหรออยู่ตรงนี้เลยเหรอ
อ่า
เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ใช่ค่ะ เป็นคนจังหวัดกรุงเทพนี่แหละตอนแรกอ่ะไม่ได้ขายไม่ได้ขายข้าวแกงนะคะขายผัดไทยก่อนข้างถนน
ข้างถนนเป็นรถเข็น
ใช่เป็นรถเข็นข้างถนนขายอยู่นานอยู่ประมาณ
ขายอยู่นานไหมคะ
สามสี่ ปีได้ สามสี่ ปีแล้วทีนี้เราก็เห็นว่าไอเฮียเขาก็ทำกับข้าวเป็นเนาะเราก็เลยลองดูซิลองทำเป็นน้ำพริกขึ้นมาบ้างอ่ามีผักลวกมีปลาทูทอดลองดูซิจะขายได้ไหม
ทำเสริมจากผัดไทยจ้ะ
ทำเสริมขึ้นมาขายได้
ขายดีด้วย
ขายดีขายหมดเร็วเอ๊ะทำไมลองทำแกงซิอ่ะลองทำดูสักสองอย่างอ้าวก็ขายหมดอีกก็ทำขึ้นมาเรื่อยๆเพิ่ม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 ขึ้นมาเรื่อย
เออแล้วปัจจุบันยังมีผัดไทยไหมคะ
ๆปัจจุบันยังมีผัดไทยอยู่นะคะอาจจะเดือนละสักสองครั้งอย่างเงี้ยนะเราบอกวันไม่ได้
อื ม ค่ะแล้วแต่โอกาสเหมาะๆใช่ไหมเออ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
แล้วท่าน้ำราชวงศ์ปัจจุบันเนี้ยยังมีคนมาส่งสินค้าอยู่ไหมครับ
ยังไม่มีแล้วค่ะ
เจ๊ดาวพอรู้ไหมคะว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าท่าเรือราชวงศ์
อืมอาจจะเป็นเมื่อก่อนนี้อาจจะเป็นพวกขนส่งทางเรือนะคะเขาจะมาขึ้นท่านี้
อืม อืม
แล้วก็พวกพวกไอ้พวกลูกท่านหลานเธอผู้บรรดาศักดิ์ต่างๆอ่ะ
เจ้านายชั้นสูง
เจ้านายชั้นสูงอะไรพวกนี้อาจจะมาขึ้นท่านี้
อ๋อเขาใช้ใช้ท่านี้เดินทางกัน
ก็เลยเรียก ใช่ ท่านี้เดินทางเขาเลยเรียกว่าท่าเรือราชวงศ์
อ๋อ เออมิน่าชื่อมันหรูๆนะ มาครบหมดแล้วค่ะแนะนำกันดีกว่าเราเลือกที่จะกินเป็นกับไม่ได้ราดข้าวนะเออเพราะเรามากันสามคนนะเดี๋ยวไอเดียยกทีละจานนะเริ่มตั้งแต่เต้าหู้ อันนี้ผัดเต้าหู้หมูสับนะคะสี่สิบบาทถัดมานะคะ ต้มข่าไก่ค่ะห้าสิบบาท แล้วก็ต้มไชเท้าซี่โครงนะคะสี่สิบบาท อันนี้จะเป็น แกงเขียวหวานปลากรายห้าสิบบาท น้ำพริกกะปิผักสดนะคะสี่สิบบาท ชาอมสี่สิบบาท แล้วก็อันนี้ของโปรดพี่ก้อยค่ะคือสามชั้นทอดน้ำปลาขีดละแปดสิบอันนี้เมนูขายดีผัดเผ็ดปลาดุกสดนะคะห้าสิบบาท แล้วก็อันนี้โอ้โหอันนี้ของโปรดเลยตามล่าทุกที่ที่มีแกงเนื้อค่ะเขียวหวานเนื้อหกสิบบาทปลาดุกทอดกรอบห้าสิบบาทค่ะ เริ่มด้วยจานแรกเลยนะคะสามชั้นทอดน้ำปลาของโปรด
สามชั้นนี่ตอนเขาหั่นแบบเนื้อดิบอยู่นี่โอ้โหน่ากินมาก
ทำไมอ่ะชิ้นมันใหญ่
อยากจะเป็นปอบขึ้นมาเลย
อยากเป็นปอบแล้วใช่ไหมคือชิ้นมันใหญ่มากเลยนะคะ ซูมเลยค่ะดู อืมชิ้นตูมมากเลยอ่ะอือหือ ต้องกินกับข้าวไหมมันจะเค็มๆหน่อยเนอะ
อืม
แต่มันเค็มกำลังดีเนอะ
อืม
อืม
ไม่ได้เค็มจัดเกินไป
กินแกงเนื้อมาหลายที่มากเลยเดี๋ยวต้องมาพิสูจน์ร้านนี้ด้วยนะคะราดข้าวแล้ว อืม เข้มข้นมากเลยเนอะอืม
อืม
เดี๋ยวขอลองเอาราดกับสามชั้นทอดน้ำปลาดูดีกว่า โอ้ยต้องราดน้ำฉ่ำๆเลยคือน้ำพริกแกงเขาอะค่อนข้าง เข้มข้นนะแล้วรสชาติไม่บาดปากบาดคอมันจะมีความละมุนในเครื่องแกงของเขาอะสมแล้วที่เขาโขลกพริกแกงเองนะคะ อืม มีกี่หัวใจให้หมดเลย ในขณะที่รสชาติในมวลปากของเรามันยังกลุ่นไปด้วยแกงเขียวหวานเนื้อเรามากินปลากายต่อเลยดีกว่านะ
ได้เลยจ้ะ
อืมจะได้รู้ว่ามันต่างกันยังไงนะพริกแกง อืม อืมเขาจะหอมกลิ่นกระชาย
ไอเดียชอบอันนี้
เออฟักเขาเรียกว่าฟักแต่ว่าพริกแกงของเขียวหวานปลากายเนี่ยเขาจะอ่อนรสเข้มข้นน้อยกว่าแกงเนื้อนะคะคิดว่าผู้ใหญ่น่าจะชอบเดี๋ยวไอเดียกินปลาดุกกรอบนะแม่กินปลาดุกสดนะเออมาแล้ว แกงปลาดุก คือรสชาติเขาแบบเข้มข้นด้วยเครื่องพริกแกงเขามากๆเลยนะแต่ว่าเครื่องพริกแกงเขาอ่ะมันจะมีความละเอียดเนียน กินแล้วไม่สะดุดปาก
อืม
อืมเป็น
เชฟในครัวเซียนมาก
เซียนมากใช่ไหมเห็นเลยเหรอ
อืม อือฮึ
เดี๋ยวพี่ก้อยขอลองแบบกรอบดูบ้างนะคะว่ามันจะกรอบจริงหรือเปล่า
แบบกรอบมีใบนี้ด้วย
คือมันไม่ได้กรอบมากนะแต่เนื้อปลาดุกอ่ะดีค่ะไม่มีความคาวแล้วก็ตัวเครื่องแกงก็เหมือนเดิมเครื่องแกงที่นี่อร่อยเต้าหู้ค่ะผัดกับหมูสับเป็นเต้าหู้เหลือง
เนื้อข้างในแบบเนียนๆเลย
อืม อืม เนื้อคัสตาร์ด
คัสตาร์ด
อืมเต้าหู้หอมค่ะเขาจะมีความหอมขึ้นช่าย ตัวเต้าหู้มีความนุ่มละมุนแล้วก็มีรสหวานหวานอร่อย
อืมอืมอืมในที่สุดก็ได้กินจานของโปรดไอเดียสักที
<laughs> ไปที่ไหนก็เห็นสั่งแต่ต้มข่าไก่
อืม
อืม อร่อยเนอะ
อร่อย
อืม
ชิมน้ำซุป
เออขอชิมบ้างขอน้ำซุปบ้าง
อืมอืมอืม
ดีไหมเข้มข้น
น้ำซุปดีเลย ก็ไม่เชิงเข้มข้นนะแต่ว่ากำลังดี
น้ำซุป เนอะน้ำซุปเขาจะมีกลิ่นหอมแล้วก็กะทิไม่หนาแน่นมากไม่หนักนะคะกินแล้วรู้สึกไม่เลี่ยน
อืม
น้ำซุปเนี่ยคือซดกินได้เลย
กินได้เรื่อย
อืม อันนี้เมนูของโปรดตะก้อง น้ำพริกกะปิชะอมตะก้องไม่กินน้ำพริกอย่างอื่น
น้ำพริกกะปิตะกี้ไอเดียไปเห็นตอนเขายังไม่ได้ปั่นมาด้วยเป็นแบบโอ้โหพริกสีแดงสีเขียวสวยมาก
เออ เหรอคือหมายความว่าเขาใช้วิธีปั่นเอาเลยใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
อ่าลองมาดูนะคะมา ปั่นกับโขลกกันไหนมันจะเด็ดกว่า
หนึ่งสองสาม
อืม แม่ขออันนี้หน่อยผัก คือผักเขาสวยมากเลยนะ
อืม
คนเตรียมผักอาจจะเป็นคุณป้าแก่ๆอืม กะปิของเขาอ่ะมันจะไม่ได้มีกลิ่นโดดออกมาแต่มันจะมีรสชาติที่ค่อนข้างเผ็ด เค็มหวานจัดจ้านเปรี้ยวมากๆเลยค่ะสายกินรสจัดกินดุเนี่ยคือต้องชอบถ้วยนี้มากๆคือชุบเข้าไปกินไปคำแรกนี่คือร้อนไปทั้งปากเลย โหเผ็ดมาก โห ไอเดีย น้ำตามันตกอ่ะ <laughs> กินน้ำพริกอ่ะเดี๋ยวขอแบบแก้เผ็ดหน่อยน้ำตาไหลเลยอ่ะ
มันทำลายล้างมาก
โอ้โห ขอกินต้มไชเท้าก่อนแล้วกันไม่ไหวละ มันจะแก้เผ็ดได้ไหมไชเท้าอ่ะ อืม พอยังชั่วหน่อย โอ้โหเผ็ดจริงๆเลยไชเท้าเขาจะใส่เกากี้มาด้วยนะคะสุดๆร้านนี้เข้าถึงแบบข้าวแกงไทยแท้ๆเลยนะเนี่ยคือจริงๆอ่ะ คนเยอะมากเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> ไม่รู้เขามาจากไหนกันเนอะเราอิ่มแล้วใช่ไหม
อืม อิ่มแล้ว
งั้นเดี๋ยวเราสรุปกันก่อนนะคะสำหรับร้านข้าวแกงเจ๊ดาวท่าน้ำราชวงศ์เนี่ยนะคะพี่ก้อยว่าเขาเป็นข้าวแกงของมวลชนมากๆเลยค่ะดูจากประชาชนที่เข้ามาอย่างล้นหลามแล้วนะเดี๋ยวนะพี่ก้อยเชื่อว่าเราคนไทยทุกคนนะคะไม่ว่าจะไปไหนต่อไหนมาข้ามน้ำข้ามทะเลไปต่างประเทศกลับมาบ้านน่ะแน่นอนเลยค่ะต้องกลับมาตายหลังที่ร้านข้าวแกงหรือกับข้าวอร่อยๆเนี่ยแหละค่ะรสชาติกับข้าวหรือข้าวแกงของร้านเจ๊ดาวเนี่ยนะคะเขามีพื้นฐานการทำกับข้าวที่คล้ายๆกับคนจีนย่านเยาวราชอ่ะแต่เขาจะใส่ความเข้มข้นจัดจ้านในสไตล์ไทยเข้าไปค่อนข้างถึงเครื่องถึงรสจัดจ้านมากๆค่ะที่กินมาทั้งหมดในวันนี้นะคะจริงๆเขามีอย่างอื่นค่อนข้างเยอะนะแต่เราคงกินไม่ได้ทั้งหมดทุกอย่างเลยนะไอเดียแม่เนี่ยจะชอบตัวแกงเขียวหวานเนื้อกับเต้าหู้ผัดหมูสับและไอเดียชอบอะไรคะ
ไอเดียก็ชอบเต้าหู้เหมือนกันกับแกงแกงแกงอะไรนะ
เขียวหวานปลากาย
เออเขียวหวานปลากาย
เออเพราะว่าแกงเขียวหวานของเขาอ่ะเขาจะทำรสชาติค่อนข้างอร่อยนัวๆเลยนะคะแฟนคลับ ร้านข้าวแกงหรือกับข้าวนะคะถ้าอยากจะมากินร้านเจ๊ดาวเนี่ยพี่ก้อยคิดว่านะไม่ต้องรีบมานะคะเพราะว่าเจ๊ดาวเนี่ยแกทำกับข้าวอ่ะมาเติมมาเติมตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้าแล้วก็เขาจะไปขายหนักๆอีกทีตอนช่วงเย็นๆนะนะคะเขาจะขายแบบว่าร้อนๆเลยค่ะเพราะเจ๊เป็นคนที่ไม่ชอบทำวางไว้เพราะมันจะชืดๆอะเนอะ
อืมทุกอย่างในนี้ส่วนใหญ่จะแบบมีควันลอยขึ้นมาหมดเลย
ถ้ามาทางเรือเนี่ยขึ้นจากท่าน้ำราชวงศ์มาเนี่ยถึงร้านข้าวแกงเขาเลยค่ะซื้อเสร็จกลับบ้านนั่งเรือกลับบ้านสบายมากๆเลยเนอะไม่ต้องกลัวรถติดเลยนะคะร้านนี้แม่ว่านะเดี๋ยวแม่จะต้องมาแวะซื้อกับข้าวบ่อยๆอีกแน่นอนเลยนะไอเดียนะ
แน่นอน
ไอเดียจะสั่งอะไรล่วงหน้าไหม
หมูทอด
หมูทอดอะไรสามชั้นทอดหรือหมูชุบแป้งทอด
หมูชุบแป้งทอด
โอเค คราวหน้าไม่พลาดแน่นอนค่ะ สุดยอดมากๆ ร้านเจ๊ดาว สำหรับใครที่อยากจะมากินร้านข้าวแกงเจ๊ดาวนี่นะคะ พี่ก้อยแนะนำให้นั่งเรือมามาขึ้นที่ท่าน้ำราชวงศ์อะเนอะไอเดียนะ
รถไม่ติด
สะดวกสุดเลยนะ
สะดวกมาก
เออแต่ถ้าไม่ได้จริงๆ คือเอารถมาจอดแถวๆทรงวาดเลยค่ะ เขาจะมีศาลเจ้าไว้ให้จอดแล้วเดินมาอีกนิดนึงนะคะ <laughs> เรือมาเรียกใครไม่รู้ ถ้าใครที่อยู่ด้วยกันมาถึงตรงนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
แล้วก็ไปตามต่อได้ที่ Facebook Instagram แล้วก็ TikTok แล้วก็ Twitter Foodie Girl นะคะ
ค่ะ อย่าลืมช้อปปิ้งอะไร
สติ๊กเกอร์ไลน์ด้วยค่ะ
อย่าลืมช้อปปิ้งสติกเกอร์ไลน์ของน้องไอเดียนะคะ ช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะคะ ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ร้านหน้าค่ะ บ๊ายบาย